ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีรถมินิคูเปอร์มาใช้บริการครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ มินิคันนี้ครับจะมาทำอะไรครับ เนื่องจากว่าจอลูกค้าชำรุดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตามมาชมครับสักครู่เดียวครับ โอเคครับ ก็เป็น Android 10 เลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอื่นครับสักครู่เดียวครับ โอเคครับเราเข้ามาอยู่ในมินิคันนี้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ โอเคกับจอ Android version 10 เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ลื่นเร็วแรงครับ Ram 4 ครับ Octa Core เลยนะครับ เนี่ย Android version 10 นะครับ Ram 4 โอเค เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีหมดครับ FM ได้นะครับ
ต้องทำอะไร
นะฮะ
ที่มันดูแปลกไปอย่างนั้น
ดังเบาจากพวงมาลัยได้นะครับ
ทั้งที่อยากจะไปทักทาย
ออกตัวนี้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ YouTube ครับ ก็เพลิดเพลินทุกการเดินทางเลยนะครับ YouTube ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตนะฮะ ได้หมด เพลงก็ได้นะครับ ได้นะครับ ดังเบาได้
It's amazing how you can speak right to my heart without saying a word. You can light up the dark.
โอเคครับ
Try as I may.
ก็มีอะไรครับ Google Map แน่นอนครับ Online Navigation นะฮะ ก็ ไม่มีหลงครับท่านผู้ชมครับ โอเค เราก็จะไป ไปไหนดี สยามพารากอน ขึ้นมาแล้ว สยามพารากอน Direction นะครับ 21 นาทีครับ จากถนนรัชดาภิเษกครับ โอเค Start
Head north.
โอเคครับ พอดีลูกค้าเป็นต่างชาติฮะ เราก็เลยตั้งเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้แก โอเค เดี๋ยวเราก็จะ skip ไปตรงนี้นะครับ ปิดแอปก็อย่างนี้ฮะ ตัวนี้ นะครับ สไลด์ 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 ก็มี DVD ด้วยฮะใส่แผ่นได้ตรงนี้นะครับ มีช่องใส่แผ่นได้นะครับโอเค จุกครับ online music นะครับ ก็ sign in account ของท่านเข้าไปก็เรียบร้อยครับ ก็ค่อนข้างครบทีเดียวฮะ โอเค แล้วก็ มาในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะครับคันนี้ใส่กล้องมองหลังด้วยนะครับ โอเค นะลูกค้าท่านใดครับที่สนใจครับติดต่อที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับวันนี้ผม Tony Drsound อนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ